เว็บนุกเกอร์โซนสุ่ม ไอ ดี Free Fire ได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ งบเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีรีวิวด้วย มาดูกันจะได้รหัสอะไร เฮ้ย ได้รหัสบวก F ทุกคน เข้าเกมมา มีบวก F จริงๆด้วย มี สอง ใบเลย นอกจากนี้เว็บนุกเกอร์โซนยังรับเติมเพชรระบบอัตโนมัติใช้เพียง ยู ไอ ดี เติมไวมากขอบอก และยังมีรหัส Free Fire ขายด้วย ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคุ้มๆ สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวกิจกรรมเจ็ดกคเจ็ดปี Free Fire หรือว่า เจ็ด กรกฎาคม เจ็ด ปี Free Fire นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ Free Fire ก็ครบรอบ เจ็ด ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมจะมารีวิวกิจกรรมก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับผมซ้ายมือด้านล่างเลยนะครับผมนี่ที่มันเขียนว่าอ่าเลขเจ็ดนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับผมเนี่ยครบรอบ เจ็ด ปี Free Fire นะครับผมกิจกรรมนี้เหลือ ยี่สิบสี่ วันนะครับผมในวันที่ผมอัดคลิปนะก็วันนี้ผมอัดคลิปก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับผมก็คือในกิจกรรม เจ็ด ปี Free Fire เนี่ยมีของฟรีแจกโคตรเยอะเลยนะครับผมคือแบบอือหือ เยอะจัดแบบนับไม่ถ้วนเลยนะครับผมคือโคตรเยอะเลยนะครับผมก็มาดูของฟรีที่มันแจกชิ้นแรกก่อนเลยนะผมคือเป็นอันนี้เลยนะผมพอเรากดเข้ามานี้ใช่ปะกดเข้ามาปุ๊บนะครับผมกดเข้ามาเข้าร่วมนะครับผมเนี่ยเออก็จะมาในหน้านี้นะครับผมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็นแถบด้านล่างอ่ะเป็นเส้นนี้ป่ะทุกคนยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งอ่าสองร้อยแล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมเนี่ยให้เรามาทำภารกิจประจำวันเว้ยตัวนี้เห็นปะนี่เราจะได้รับ skin เอ ซี แปดสิบ สถานะเจาะเกราะหนึ่ง magazine สองมานะครับผมแล้วก็โทเค็นอันนี้นะผมเป็นโทเค็นไว้แลกเพื่อที่จะปลดล็อกอันนี้นะผมเนี่ยตรงนี้นะผมเนี่ยคือแบบให้อ่าคุณชอบปืนไหนมากที่สุดเราก็เลือกไปเลยนะครับผมนะนะครับผมก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะผมเห็นปะถ้าปลดล็อกปุ๊บมันก็จะขึ้นเห็นปะทุกคนเนี่ยปลดล็อกไปนี่เห็นปะนี่เห็นปะผมได้สองแล้วรับมาปุ๊บนี่ได้มา skin เอ่อ เอ ซี สิบวันแล้วก็เสียงอะไรวะ
ฉันจะแบกทุกคนไปอีกเจ็ดปีเลย
เฮ้ยฉันจะแบกทุกคนไปอีกเจ็ดปีเลยใช่ไหมอันนี้คือเสียงอะไรทุกคนผมไม่ได้ฟังนะ
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดว่ะโอเคนี่นะผมโอเคเนี่ยพอเราเปิดครบใช่ปะมันจะมีคำว่าต่อไปเนี่ยเห็นไหมตรงขวามือเนี่ยกดไปเลยนะผมเราต้องเก็บโทเค็นนะเพื่อที่จะมาแลกอ่าเนี่ยนะครับผมเพื่อที่จะอ่ามาปลดล็อกเพื่อแลกเอ่อเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะผมคืออันสุดท้ายคือ skin สกายเลอร์นะผมเป็นแบบปล่อยอ่าขึ้นพลังเป็นแบบวงกว้างขึ้นนะผมเพราะว่าสกายเลอร์ใน patch นี้มัน buff มาด้วยนะคือโทเค็นอันนี้เนี่ยนอกจากที่จะทำภารกิจได้รับแล้วก็ในเกมก็ยังมีให้เก็บนะให้เก็บหรือเปล่าวะหรือว่ายิงคนได้ก็ไม่รู้นะผมมันเหมือนผมอ่าในเกมผมผมจะได้อยู่ตอนผมเล่นอ่ะทุกคนเออและยังไม่หมดแค่นี้นะคนมันยังมีแจก ice wall นะผมเป็น ice wall เจ็ดปีนะผม ice wall เจ็ดปี Free Fire นะครับผมคือเป็นอันนี้นะผมเหมือนผมจะได้แล้วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้กันว่าผมได้มาตอนไหนนะครับผมเดี๋ยวผมหาก่อนนะเอ่อตรงไหนวะ นี่นี่ครับผม skin นี้นะ ผมไม่รู้ว่าผมได้มาตอนไหนจริงๆนะทุกคน คือแบบเออมันอ่าอะไรวะ คือมันยังไงทุกคน เหมือนมันจะบอกว่าอ่า สุ่มจากกล่องรางวัลใช่ปะผมสุ่มไม่ได้นะ หรือว่าเล่นกับเพื่อนที่มี skin ice wall แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยมี skin ice wall นะทุกคน ผมไปเล่นกับเพื่อนที่มี skin ice wall ปุ๊บเราก็น่าจะได้เหมือนกันนะผม นอกจากที่จะได้ skin ice wall แล้วยังได้กรอบรูปเจ็ดปีด้วยนะทุกคน ถ้าใครมี skin ice wall ปุ๊บก็จะมีกรอบรูปอย่างนี้นะผม เออเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ นี่นะผมเป็นเอ้าไม่ใช่ไม่นี่ไม่เห็นนี่หว่าเออ นี่เห็นตรงนี้ใช่ปะตรงรายชื่อเพื่อนเห็นปะเลขเจ็ดนะผมเลขเจ็ดตรงซ้ายล่างนะครับผมเห็นปะเป็นกรอบเลขเจ็ดสวยๆเลย คือกิจกรรม ice wall เนี่ยก็จะมาในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาถึง ยี่สิบสอง นะผมก็มาตั้งแต่นานแล้วแหละนะครับผม คือกิจกรรมอ่าเจ็ดปีในอ่าโทเค็นซ้ายมือนี้นะครับผมก็วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับผม ก็ให้ทุกคนกดเข้ามาที่กิจกรรมเลยนะ ก็มาที่มุมขวาบนไม่ใช่มุมขวาบนนี่ด้านบนนี้ครับผม เจ็ดกค เจ็ดปี FreeFire เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับผมเนี่ยผมไฮไลท์กิจกรรมเลยคือ แจกทอมสันฟรีแล้วก็ชุดผู้ชายฟรีนะผมโดยการเก็บโทเค็นมาแลกเหมือนเดิมนะผม skin ทอมสันเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคาถนะก็คือบวกอัตราการยิงหนึ่งนะที่ผมไปเห็นมานะครับผม แล้วก็มาที่ปฏิทินเจ็ดปี FreeFire เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะผมคืออันนี้แหละ แจกโคตรเยอะนะครับผมผมจะบอกให้นะ นอกจากแจกชุดแจกสกายเลอร์แจกเพนหน้าแจกเสียงแจก เอ ซี แปดสิบ แล้วอย่างแรกปืนให้เล่นฟรีๆเลยมีเอ่อ ซองอ่าลูกประคำแล้วก็ ยู เอ็ม พี กล่องกระดาษ เอ็ม พี สี่สิบ Evo แล้วก็สกาไททันนะครับทุกคน คือแบบมันต้องเอาโทเค็นมาแลกเอาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแต่ว่าผมบอกเลยคุ้มจัด skin แบบโคตรดีนะผม คือแบบมันมาแจกอีกแล้วให้เล่นอีกเว้ยแล้วก็ยังมีไอเทมฟรีอีกเพียบนะครับผมก็คือเป็นท่าทางอันนี้นะคืออันนี้มันต้อง login เอาหรือเปล่าวะไหนวะนี่นี่นี่ทุกคนเออตรงนี้เลย นี่นะผมถ้าเรา login เอ่อ หนึ่งวันก็จะได้เป็นเอ่ออันนี้นะครับผมสองวันก็จะได้เป็นหัวนี้สามวันก็จะได้เป็นเอ่อหัวนี้นะผมมีเลเวลนะ ต่อมา สี่วันก็จะเป็นกล่องศพนะผมห้าวันก็จะเป็นมีด มีดพระห้าปี FreeFire นะมันเอามาแจกตอนเจ็ดปีด้วย แล้วก็ต่อมาหกวันก็จะเป็นท่าทางอันนี้นะครับผมท่าทางครบรอบหกปี FreeFire นะครับผม ต่อมา login วันที่เจ็ดก็จะได้เป็นร่มเจ็ดปี FreeFire สวยๆเลยนะครับผม ก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะผมว่ากิจกรรมเจ็ดปี FreeFire มีอะไรบ้างก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปย่อยๆสรุปให้ทุกคนฟังนะครับผมว่ามันคืออะไรบ้างนะเผื่อผมจะพูดตกพูดอะไรไปบ้างนะครับผมก็คือกิจกรรมหลักๆก็คือมุมซ้ายล่างนะครับผมเจ็ดปี FreeFire กดเข้ามาปุ๊บนะครับผมคือกดมาเข้าร่วมกิจกรรมโดยการที่เราจะหาโทเค็นนี้นะครับผมโทเค็นตัวนี้มาแลกเพื่อปลดล็อกอ่าขั้นบันไดไปเรื่อยๆจนถึงเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับผมเราก็จะได้เป็นสกายเลอร์มานะผมเป็นแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็นอกจากกิจกรรมอ่าสายล่างแล้วนะผมก็ยังมีการแจก ice wall เจ็ดปี FreeFire ด้วยนะผมคือ ice wall เจ็ดปี FreeFire เนี่ยก็สามารถรับได้จากกล่องสุ่มรางวัลหรือว่าเล่นกับเพื่อนที่มี ice wall นะผมก็จะได้มาเลยนะครับผม และนอกจากนั้นก็คือสะสมโทเค็นไปแลกรับชุด Spirit Trainer หรือว่า skin ปืนทอมสันนั่นเองนะครับผม และต่อมาก็คือสะสมโทเค็นเพื่อแลกรับ skin ปืนฟรีๆนะครับผม skin อ่าเป็น skin พวกนี้นะซองควงลูกประคำ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็สกานะผมประมาณนี้เลย ก็ login เพื่อรับของฟรีต่างๆนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะผม คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็จะเข้าใจกันแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม